วันนี้เรา Escape นะครับ remap นะครับ แล้วก็ จูนแก๊สนะครับ Escape remap แล้วก็จูนแก๊สนะครับ เอามาเช็ค ส่วนผสมแล้วก็ ลอง test การวิ่งคันนี้ขับรอบแรกไปแล้วเดี๋ยวพอวิ่งลองดูนิดนึง ลองความแตกต่างจากรอบแรก ต้องบอกว่า คนละเรื่องเลยนะฮะ รอบแรกเนี่ยฝั่งคันเร่งจมเลยนะฮะรถวิ่งไม่ถึง100นะครับ มันหนืดมากนะครับหนืดด้วยแล้วกินแก๊สด้วยนะฮะ แล้วก็ เหมือนกับว่าลักษณะ มีไฟโชว์นะครับมีไฟโชว์ รูป engine ขึ้นด้วยนะครับ ถ้ารูป engine ขึ้นเนี่ยนะครับ แน่นอนไม่ได้แน่นอนนะครับ มันจะทำให้ตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับทำให้ตัดกำลังเครื่องยนต์ทันทีนะฮะเพราะนั้นรถที่มีไฟ engine ขึ้นเนี่ย จะไม่ได้นะครับคือจะต้องทำให้ ไม่มีไฟ engine ขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมลอง ปิดไฟ engine นะครับส่วนที่มันจะขึ้นก็คืออย่างเช่นพวกโค้ด O2 sensor EGR อะไรพวกนี้ตอนนี้ไฟ engine จะดับสนิทนะฮะ คือรอบแรกคันนี้ ต้องบอกว่ารถหนืดมากเหยียบคันเร่งไปจมเนี่ยรถวิ่งร้อยยากมากดูว่ามันเหนื่อยมากอะไรประมาณนี้นะฮะแต่รอบนี้โอ้โหวิ่ง อันนี้ขนาดลดปริมาณลงมาเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะปรับไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะใช้การ ปรับค่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาปรับเดินเบาอีกทีนะครับแล้วก็มาปรับตอนจอดตอนอะไรนะฮะแต่เราจะปรับตอนวิ่งก่อนนะครับตอนวิ่งก่อน นะครับ การปรับแก๊สของเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ระบบ auto tune นะจะเป็นระบบ manual เลยนะครับระบบ manual ก็คือว่า เราต้องการบังคับให้มันเหมือนกับว่าให้มันไปตามที่เราต้องการจริงๆนะครับ auto tune เนี่ยเขาจะจูนให้เราเองแต่เราจะไม่เอานะฮะเราจะจูนแบบ manual นะฮะช่วงไหนบางก็ให้บางช่วงไหนหนาก็ให้หนาเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ รุ่นนี้ ถ้าใช้แก๊สอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมัน V6 ใช้น้ำมันไม่ไหวแน่นอนนะฮะถ้าใช้แก๊สยังไงก็ประหยัดนะครับแต่ถ้าใช้แก๊สแล้ว remap แล้วปิดโค้ดไฟที่มันจะโชว์กำลังมันจะได้สูงสุดนะครับแล้วรถจะวิ่งดีนะครับ รุ่นนี้เครื่อง 3,000 นะครับ V6 นะครับ ถ้า ไม่ได้ปรับแต่งนะครับ มันอืดนะทำเป็นเล่นนะ มันอืดนะ ถ้าปรับแต่งแล้วไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มันก็จะวิ่งดีนะฮะ โอ้เกียร์ เขาทดหนักจัดนะฮะ เกียร์มันมีกี่เกียร์วะเนี่ย โอ้ทดหนักมาก100อ่ะ รอบ1,000 กว่า โอ้โห นี่ตอนเปิดคันเร่งนะ นี่รอบ 1,800 ตั้ง100แบบ โอ้ทดหนักจริงนะครับ คือพูดง่ายว่าความเร็ว speed จู๊ดเลยนะฮะ ปลายโอ้โหมันดึงลงมาหนักมากนะครับ ถ้าหนักขนาดนี้เนี่ย ถ้ารถไม่มีกำลังอ่ะ ไม่ไปเลยนะทำเป็นเล่นนะ มันหนักมากนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้โหผมสังเกตเกียร์สุดท้ายโหมัน รอบมันต่ำยังอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลอง test ปรับเดินบงเดินเบานะฮะ นี่เดี๋ยว ทำไมมันลบทั้งกระดาน โอเค คือเราต้องการให้บางช่วงมันหนามันบางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง อย่างผมมองว่าเดินเบาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองแล้วรถ V6 เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้มันกินเยอะ เพราะว่าลูกสูบมันเยอะ มันมีแรงบิดสูงนะครับ คือแค่ประคองให้เครื่องมันมีเชื้อเพลิงเนี่ย มันก็เดินเบาได้และแอร์เย็น นะครับ แล้วก็ คือแต่อย่าให้มันเดินกระพือนะครับ ก็พอแล้วนะฮะ อ้าวอ๋อไฟเฮ้ยมันไฟได้เหรอ ได้ พอไฟได้โอเค อะไรเสียงอะไรดังเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เสียงอะไรมันดังอะ อ๋อมันมีตัวบอกโวลต์บอกอะไรไอเราก็นึกว่าเสียงอะไรมันนึกว่าใครบีบแตรข้างหลังปิ๊ดๆนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังมา test กันนะครับ ผมจะวิ่ง test ที่มอเตอร์เวย์เพื่อ จะดูการ จ่ายแก๊สนะครับว่ามัน match หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูว่ากำลังมันโอเคหรือเปล่าแต่คันนี้รอบแรกผมไปขับเองโอ้โห หนืดจัดนะ เร่งเนี่ยมันแทบไม่ไปเลยนะ คือ100เนี่ยคันเร่งเนี่ยแทบทะลุพื้นออกไปเลยนะฮะมันยังไม่ไปเลยนะครับมันตื้อมากครับ บวกกับว่ามันมีไฟ engine โชว์ด้วยมันมีความไม่สมบูรณ์ของระบบ กล่อง ECU มันก็เลยทำให้ มันตัดกำลังนะครับแต่คราวนี้พอเราปิดไฟให้มันสมบูรณ์แล้วเนี่ย แล้วเราจูนมาเนี่ยมันจะได้กำลังเพิ่มนะครับเพราะเนี้ยพอได้กำลังเพิ่มเราก็ลดปริมาณการจ่ายแก๊สได้เพราะว่าพอกำลังมันเยอะแล้วเนี่ยไม่ต้องกินเยอะนะครับมันก็วิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูช่วงกำลังดูว่ามันยังไง รุ่นนี้ก็มีมาทำมันเยอะนะ แต่ไม่ได้ลงคลิปเลยเอามาลงมั่งนะฮะ มีทำไปหลายคันมากเลยนะดูจากประวัติที่ทำนะ X-Cab เนี่ย ทั้ง 2.4 ทั้ง 3.0 นะฮะแต่ไม่เคยลงคลิปเลยนะครับ ลงน้อยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไต่ความเร็วขึ้นไปนะฮะ เหยียบเบาๆนะครับ เสียงเครื่องคำรามนะครับเดินอยู่นะครับ โอ้ speed เดิน นะครับให้มันเข้าเกียร์สุดท้ายไปเลย รอบอยู่ 2,000 นะครับความเร็ว 110 นะครับ โอ้รอบมันทดเยอะแน่ๆผมว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราเห็นตัวแลมด้าแล้วนะ ว่ามัน เดี๋ยวต้องแก้ไขนิดนึงนะ โอ้โห120แบบ สบายๆเลยนะครับ ดูช่วงยกคันเร่งนะครับ โอเคช่วงยกคันเร่งดีมาก เนี่ยมันทดหนักนะครับถ้าไม่มีกำลังเนี่ยมันไม่ไปนะถ้าไม่จูนไม่ปรับนะครับถ้ารถมันตื้อนี่มันหนักมากเลยนะแล้วมันจะหนืดแต่ถ้ารถมีกำลังเนี่ย รอบต่ำความเร็วเดินนะฮะอย่างเงี้ยคือยังไงก็ safe นะครับ ต้องให้เหมือนว่า ให้มันรอบต่ำแล้วก็ไม่ต้องเหยียบเยอะแล้วให้รถมันลอยไปได้เรื่อยๆอ่ะยังให้รถก็ประหยัดนะครับแต่ถ้ามันรอบไอ้ความเร็วเนี่ยมันพยายามจะตกเนี่ยมันจะกินนะฮะเพราะว่า พอ speed มันตกเมื่อไหร่นะรถมันก็จะเดินทางช้านะฮะแต่ถ้า speed ไม่ตกแล้วคันเร่งไม่ต้องเยอะเนี่ยนะครับตอนนี้ถอนคันเร่งมาแทบหมดเลยนะฮะ อย่างเงี้ยลื่นๆนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับบางคนถามว่าถ้าจูนบางแล้วเนี่ย มันจะร้อนไหม ถ้าเป็นรถแข่งร้อน นะครับร้อนจริงนะครับไม่ได้ร้อนอย่างเดียวถ้ารถแข่งนะครับมันมีผลอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ถ้ารถบ้าน ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถบ้าน ไม่เหมือนรถแข่ง กล่องรถบ้าน มีระบบEGT ชดเชย EGT นะก็คือว่ามันมีระบบ ไอเสีย จับความร้อนไอเสียแล้วมาชดเชยนะครับ ถ้าความร้อนไอเสียเยอะมันจะทำการชดเชยทันทีนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้คือ อ๋ออันนี้ overdrive ผมว่าแล้วมัน อ๋อ OD off นะครับอันนี้เป็นเกียร์สุดท้ายนะครับ ไม่ค่อยได้ขับเลยรุ่นนี้ อ๋อมันทดหนักมากบางคนแบบว่าไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะก็ OD off นะครับ OD off เนี่ย overdrive ก็คือว่า ถ้า เกียร์มันลงเกียร์สุดท้ายเนี่ย มันจะทดหนักแล้วคือรอบจะต่ำนะครับบางทีแล้วมันไม่ match กับการวิ่งที่ว่าไม่ได้เดินทางยาวนะเราก็กดให้มันขึ้น OD off ได้นะครับ ความเร็วรอบจะ match กับ ความเร็วรถนะครับ แต่ถ้าเดินทางยาวปิด OD off แล้วก็ดันไปเลยยาวนะ เดี๋ยว ผมลองหาที่ว่างผมจะลองปรับดูสักหน่อยหาที่ชิดๆ โอ้รถโล่งเลยวันนี้นะครับ ลื่นดีนะครับลื่นดี ออฟใช้แก๊ส ตอนนี้เราก็มาปรับในมอเตอร์เวย์หนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะ ได้ หาความสมบูรณ์ที่สุดของมันนะครับ อันนี้เป็นขับ4นะเอเวอเรสต์เป็นขับ4นะฮะ มาเช็คความพร้อมทุกอย่างนะแล้วก็ปรับจุดนะ ขอเข้า ปรับนิดนึง ชิดซ้ายนะ เส้นนี้ก็จะกลับทางร้านเรานะฮะถ้าใครมาจากมอเตอร์เวย์นะฮะวัดมูลด้านขวาเนี่ย ร้านเราก็จะ ไปหน้าแล้ววกเข้า ข้างคลองนะฮะ รถมีกำลัง แต่กินน้อยกว่าเดิมนะครับมันทำได้นะมันทำได้ แต่ก็มันก็อยู่ในกฎเกณฑ์นะฮะว่าได้ มันมี limit ของมันอยู่นะฮะแต่ว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ รอบแรกคันนี้นี่ต้องบอกว่าเสียงเครื่องนี่ไม่เอาเลยนะ ไม่มีคำรามไม่มีดุดันเลยนะฮะเสียงเครื่องมันแบบเหนื่อยมากแบบว่า อาการเหมือนไม่อยากจะหมุนนะอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันติดโค้ดไฟโชว์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มันไม่สมบูรณ์ส่วนผสมมันจ่ายมากไปน้อยไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยทำให้รถไม่สมบูรณ์นะฮะ นี่มันต้องเสียงแบบ เดินขึ้นแบบว่า มีกำลังหน่อยแบบนี้นะ รอบแรกเนี่ยเหยียบหาความเร็ว100ไงหาไม่เจอ ผมเหยียบสุดเลยจากหน้าเทคโนโลยีนะไป 400-500 เมตร <laughs> มันไม่ขึ้นมันแบบค่อยๆเลยนะ อันนี้แบบเบาเท้ามากเลยนะครับ เปิด overdrive โอ้โห ลอยๆนะฮะโอ้ยแก๊สแบบ จ่ายแบบ ประมาณนี้นี่แจ๋วมากเลยนะ รอบนี้รู้สึก แก๊สช่วงยกคันเร่งนี่ลอยๆตัวจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนลอยตัวแล้วเนี่ยรถที่มีแรงบิดเยอะๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นจะต้องให้มันอะไรเยอะ มันแค่หมุนพารถยนต์น้ำหนักไม่เท่าไหร่ไปนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ให้มันกินเชื้อเพลิงเยอะนะครับ โอ้นี่ลื่นๆเลยนะครับ วิ่งนี้ก็สบายเลยนะ คันนี้ เปลี่ยนหัวเทียนหน่อย นะครับ แล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ลื่นๆเลยนะครับปรับจูนนะฮะ กำลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะฮะชัดเจน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวส่งงาน MCAP นะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บรอบเดินเบากันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่ารอบเดินเบาสำคัญมากครับ ความร้อนห้องเผาไหม้นะครับที่สามารถจะทำลายลูกสูบได้ทำลายฝาสูบ ทำลายวาล์วนะครับ EGT ต้องเดินมากกว่า เห็น880นะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ อย่าง EGT พวกเนี้ย ผมให้เลยเต็มที่นะฮะ รถบ้านๆนะครับ สัก NA เนี่ยไม่มีเทอร์โบนะฮะ700 750นะครับ เดินยังอยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า EGT ไปถึงความร้อนไปถึงนะฮะ มันจะมีระบบชดเชย ก็คือมันจะฉีดเข้ามาเพื่อให้ลดความร้อนนะครับแล้วก็ ปรับไฟจุดระเบิด นะครับช่วยนะครับ เพราะนั้นรถบ้านนี่ไม่ต้องห่วงฮะ คือการปรับเนี่ยเราปรับได้เลยนะครับแต่ว่า ในบางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นรถแข่งเนี่ย รุ่นใหญ่ๆ บางทีก็จะมีเซ็นเซอร์ EGT จับพวกนี้ด้วยอย่างรถพวกใช้เมทานอลอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า เราจะเอาความร้อนตรงนี้ ไปแก้ไขในตอนวิ่งด้วยนะครับ มันก็จะทำให้รถอ่ะวิ่งถึงเส้นชัยโดยที่ว่าลูกสูบไม่มีปัญหาเครื่องไม่มีปัญหาเลยนะครับถอดมาสภาพเครื่องยนต์สวยๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใช้ความร้อนไปชดเชยแก้ไขตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ การปรับจูนนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลแล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้ที่แบบ เขาเรียกว่าต้องพิสูจน์ได้นะฮะการปรับของเราก็คือจะใช้เครื่องมือที่พิสูจน์ได้แล้วก็ ใช้หลักการจริงๆนะครับที่มันทำได้แล้วออกมา ใช้งานได้จริงนะครับ ตอนนี้ก็ เดินเบานิ่งนะเดินเบานิ่งคันนี้ประหยัดแก๊สกว่าเดิมแน่นอนนะครับชัดเจนดูจากอันนี้ผมก็รู้แล้วนะฮะ จากตัวเลขที่มันอันนี้ออกมานะครับวิ่งดีด้วยได้วิ่งดีแน่นอนแก๊สไม่มีทางที่จะกินกว่าเดิมนะครับ ประหยัดกว่าเท่าไหร่ดีกว่า แต่วิ่งดีแน่นอนได้แน่ๆวิ่งดีนะครับ คันนี้เดิมทีนะฮะไม่ถึง100จริงๆนะครับเหยียบตอนนี้ไปปิวๆนะครับ โอเคนะครับจบวันนี้เดี๋ยวไปทำคันนู้นต่อ นะครับส่งงานคันนี้เดินเรียบกริบเลย
เสร็จแล้วเนาะ ไปแกะออก